วิธี อ่าก็จะมีคนมาถามว่าอาจารย์มีวิธีออกจากทุกข์ยังไงมีรูปแบบการปฏิบัติยังไงมีวิธียังไงอ่าอาจารย์ใช้วิธียังไงออกจากทุกข์อาจารย์บอกไม่มีวิธีเลยเพราะว่าแค่เห็นมันผุดขึ้นแล้วก็ดับลงเองมันไม่มีใครทำให้เกิดไม่มีใครทำให้ดับไม่มีใครเป็นเจ้าของอันนี้มันจึงไม่มีวิธีเห็นไหม อ่าพระพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงเป็นธรรมดามันจึงไม่มีวิธีเห็นไหมแต่ถ้าเราเราโมแต่หาวิธีหาแต่รูปแบบหาแต่อันนั้นจึงเป็นอะไร จึงมีเราอ่ะเข้าไปเป็นความคิดเข้าไปเป็นอารมณ์นั้นแทนที่สิ่งนั้นอ่ะเกิดขึ้นแล้วดับลงแต่มันไม่ยอมดับเพราะใคร มันไม่ยอมดับเพราะมีเราเข้าไปเป็นความคิดนั้นคิดว่าความคิดนั้นเป็นจริงเป็นเราเป็นเจ้าของเห็นไหมแต่อาจารย์บอกว่าถ้ามันเห็นมันคิดเองมันหยุดเองมันเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องต่างๆมันเกิดและดับลงไปเองโยมคิดอะไรก็ตามกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ดีๆคิดเรื่อง สมมุติมันโผล่มาคิดเรื่องอะไรก็ตามกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ดีๆอีกความคิดกระดันพรวดขึ้นมา เราก็ต้องเปลี่ยนไปคิดอีกความคิดหนึ่งต่อเห็นไหมอ่าฉะนั้นอีกความคิดหนึ่งก็สู่อีกความคิดหนึ่ง เห็นไหมอีกความคิดหนึ่งก็สู่อีกความคิดหนึ่งมันผลักดันทั้งวันเลยกลายเป็นว่า เรา ใช่เราจริงๆไหมเรากำลังกำลังคิดอะไรอยู่ดีๆก็ตามมันไม่ยอม เป็นไง เราคิดเรื่องนี้ยังไม่ทันจบเลยอีกความคิดก็ดันพรวดขึ้นมา แล้วก็ ปุ๊บเราก็คิด กลายเป็นคิดอีกความคิดหนึ่งอีกความคิดหนึ่งก็โผล่มาปุ๊บวันหนึ่งเราจึงกลายจิตรูปนามเนี่ยภาชนะเนี่ยมันจึงเหมือนเครื่องฉายหนังเห็นไหมอาจารย์บอกมันเหมือนเครื่องฉายหนัง เครื่องฉายหนังเวลาอะไร เวลาเรา นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันเป็นภาชนะภาพนู่นภาพนี้มันผุดขึ้นมาทั้งวันเลยแต่แต่ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นแค่สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับลง มันเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องอะไรมันจึงไม่มีค่าเลย มันจึงไม่มีค่าแต่ก่อนเราไปถูกมันหลอก จนต้องไปโกรธจนต้องไปหาวิธีกำจัดหาวิธีแก้ไขหารูปแบบหาการปฏิบัติมากมายสุดท้ายโยมหาทั้งวันเลย มันก็ยังเข้าไปเป็นมันไหมเป็นมันแต่อาจารย์บอกว่าถ้าเราเห็นมันเป็นมายาแค่ผุดขึ้นแล้วก็ดับลงอืมแค่นั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของมันจึงเป็นสักแต่ว่าทุกภาวะทุกความคิดทุกอารมณ์มันจึงไม่มีรูปแบบการปฏิบัติเราจึงไม่ต้องไปไปหลงหาวิธีละเพราะว่ามันไม่มีวิธี เพราะอะไรเพราะมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงเป็นธรรมดาแต่ที่เราไม่ยอมดับเราไปหาวิธีหารูปแบบนั้นจึงจึงเป็นอะไรเราไม่ยอมไปดับแล้วเราก็หลงวิธีนั้นเสร็จปั๊บเราก็จะบอกว่าอะไร ว่า เราทำไมทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ทำไมเราออกจากความฟุ้งซ่านไม่ได้เราเข้าไปวิธีนั้นวิธีนี้แล้วเนี่ยมันไม่ยอมดับเห็นไหมเราก็หลงว่าว่าทำไมฉันทุกข์ทำไมฉันสุขอันนี้อาจารย์บอกว่าเราเข้าไปเป็นเนื้อหามันนะ แต่ไม่เห็นว่ามันแค่เกิดแล้วก็ดับลงเป็นธรรมดาฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นขณะเนี้ยเรามีชีวิตเนี่ยที่อาจารย์บอกขณะมีชีวิตเห็นมันเกิดดับเป็นมายาไม่มีอะไรทำร้ายเราได้และ โยมใช้ชีวิตประจำวันเลยเนี่ยจริงๆเลยนะขณะลืมตาโยมจะขับรถโยมโยมจะนั่งจะนอนหรือโยมจะกินข้าวกายเนี่ยมันคือภาชนะ มันคือจานดาวเทียมดังนั้นภาพที่ผุดขึ้นมาเนี่ยมันจะดีมันจะร้ายมันจะดีมันจะถูกใจหรือไม่ถูกใจมันจะชอบหรือไม่ชอบโยมเห็นแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นอะไร สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่ แค่มายาที่ทุกคนรู้ว่าเป็นมายา จริงๆ <laughs> รู้จักว่ามันเป็นมายาจริงๆเราจะไม่ทุกข์กับมันละเหมือนโยมดูหนัง โยมรู้ว่าเนี่ยมันเป็นหนังมันเป็นหนังนะ มันไม่ใช่เรื่องจริงฉะนั้นพระเอกตายนางเอกตายหรือตัวไอ้คนนู้นคนนี้เรานั่งร้องไห้หรือนั่งเสียใจเรารู้ว่าเป็นหนังอ่ะมันคือ มันรู้ว่าเป็นมายาเห็นไหมฉะนั้นโยมจะไปทุกข์กับมันไหม มันก็แค่เห็นมันอาจจะอินไปบ้างแต่อืมแค่นี้มันรู้ว่าเป็นหนังมันไม่ไม่ได้มีความอยู่จริงเห็นไหมอ่าฉะนั้นเมื่อไหร่โยมเห็นขณะหนึ่งที่ผุดขึ้นมันจะดีมันจะร้ายมันจะ ชอบใจไม่ชอบใจหรือถูกหรือผิดมันต้องทำไมมันแค่ผุดขึ้นแล้วก็ดับลงไม่มีใครเป็นเจ้าของเนี่ยจึงเห็นแท้ๆว่า มายาฉะนั้น